สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมโสภณ นวรัตนาพงศ์ครับเดินหน้าประเทศไทยวันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะคุยกันเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ digital economy ก่อนหน้านี้อาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาบ้างแล้วแต่ว่าวันนี้จะทำให้กระจ่างชัดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมอยู่ที่สำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์อยู่กับสองท่านด้วยกันครับท่านแรกอาจารย์วรากรสามโกเศศท่านเป็นประธานกรรมการบริหารของสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ท่านที่สองคือดรศักดิ์เสกขุนทดนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการของสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ครับทั้งสองท่านสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับคุณโสภณครับ
ขออนุญาตเริ่มต้นเอาแบบชาวบ้านเข้าใจง่ายๆก่อนนะอาจารย์
ครับ
digital economy คืออะไรฮะอาจารย์
ครับก็คือ ระบบเศรษฐกิจที่ประกอบด้วยกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ใช้ ไอ ที นะครับตัวอย่างเช่นการซื้อขายของทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เป็น
ครับ ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งของ digital economy ดิจิทัลทีวีก็ใช่
ครับ
นะครับ สมมุติว่าผม ไปกระทรวงต่างประเทศต้องการพาสปอร์ตนะครับผมก็ให้บัตรประจำตัวประชาชนผมใบเดียวแล้วผมก็ได้มานี่ก็เป็น
ครับ
digital economy นะครับ
ครับ
หรือว่าผมอยากจะรู้ว่าที่ดินของผมเนี่ย มีราคาประเมินเท่าไหร่นะครับกดปุ่มทีเดียวผมก็รู้ราคาทันทีนะครับผมต้องการจะเปิดร้านขายของผมไม่ต้องไปหกกระทรวงเพื่อขออนุญาตผมไปที่เดียวกันกดปุ่มที่เดียวกันก็บริการสามารถถึงกันได้ ได้สมัครได้ทันทีนะครับ
อืมครับ
หัวใจสำคัญก็คือมันทำให้ต้นทุนเนี่ยลดต่ำลงทำให้เกิดประสิทธิภาพนะครับและที่สำคัญเนี่ยมันทำให้ทำอะไรได้ง่ายเข้า
ครับ
และต้นทุนต่ำผมไม่ต้องมีร้านขายของไม่ต้องเก็บของสะสมสต็อกนะครับสามารถซื้อขายกันได้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับและใครๆก็สามารถเข้าถึงได้
ครับ
ข้อมูลข่าวสารเรียนรู้อยากรู้เรื่องอะไรกดเข้าไปที่อินเทอร์เน็ตก็รู้ได้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นมันมีหลากหลายลักษณะทั้งของภาคเอกชนและก็ภาครัฐด้วยครับ
ครับ หมายความว่า digital economy กระทบทุกคน
ครับทุกคนครับ
ทั้งภาครัฐเอกชนคนธรรมดา
ครับ
จะเป็นพ่อค้าจะทำธุรกิจเล็กใหญ่แค่ไหนล้วนแล้วแต่มีผลกระทบด้วยกันทั้งสิ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของการค้าขายของการผลิตที่อยู่บน พื้นฐานของการใช้เทคโนโลยี ไอ ที นะครับซึ่งไอ
ครับ
ที นั้นก็คือการผสมกันระหว่างเทคโนโลยีของโทรคมนาคมกับคอมพิวเตอร์ครับ
ครับผมผมขยับไปที่ดรดรศักดิ์นิดนึงครับว่าถ้าเราจะมองในแง่ของ Impact เมื่อสักครู่อาจารย์วรากรบอกแล้วว่ากระทบทุกคนทีนี้สิ่งที่เขาจะจะต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่ digital economy ในอนาคตใครกลุ่มไหนต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอาจารย์
ก็จริงๆก็ต้องอย่างที่อาจารย์วรากรได้กล่าวไว้คือทุกคนเลยครับแต่คราวนี้มองในมุมมองของประชาชนในฐานะคนที่จะได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับว่าเมื่อกี้ <coughs> จากบทบาทของทางสำนักงานเนี่ยทำอย่างไรจะให้ทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเอาไอ้เทคโนโลยี ไอ ที หรือสารสนเทศเนี่ยไปช่วยในการให้บริการประชาชนที่ดีขึ้นสะดวกขึ้นรวดเร็วขึ้นหรือที่ดีกว่านั้นคือทำอยู่ที่บ้านได้
อืม
นะครับอย่างตัวอย่างของบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดที่พวกเรามีกับทุกคนแล้วนะครับ หลายๆบริการภาครัฐตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะไปรับบริการโดยที่ไม่ต้องเอาสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนไปใช้แต่ประเด็นก็คือยังมีอีกหลายหน่วยงานที่ยังต้องขอสำเนาตรงนี้
อืม
นะครับคำถามคือทำอย่างไรมันจะไปถึงจุดที่เรามีบัตรสมาร์ทการ์ดบัตรเดียวแล้วทำธุรกรรมทุกอย่างจากภาครัฐได้
อืม
ตรงนี้หมายความว่าเรื่องของเทคโนโลยีของ ไอ ที เนี่ยต้องมาเอ่อเชื่อมโยงข้อมูลภาครัฐเข้าด้วยกันต้องมีจุดบริการประชาชนที่สามารถเข้า ไปบริการสะดวกต้องมีเรื่องของการที่ทำให้แน่ใจว่า มาตรฐานต่างๆเนี่ยเป็นอันตัวเดียวกัน
ครับ
รวมถึงเรื่องที่ผมว่าทุกวันนี้ที่เราเป็นห่วงก็คือเรื่องของ security
อืม
นะเรื่องแฮกเกอร์ทำอย่างไรนะครับจะให้ลดความเสี่ยงในการที่จะถูกเจาะจากพวกที่ไม่หวังดีเหล่านี้
ครับ
นะมองในมุมมองประชาชนต่อไปมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์มันง่ายขึ้นสะดวกขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประชาชนจะต้องมีสติในการใช้ เทคโนโลยีเหล่านี้นะครับผมยกตัวอย่างอย่างเรื่องของสื่อของพวกโซเชียลมีเดียนี่มาเร็วมาก
ครับ อืม
นะครับบางอย่างก็จริงบางอย่างก็ไม่จริงเพราะฉะนั้นเราต้องมีมีสติต้องมีวิจารณญาณในการที่จะรับข้อมูลพวกนี้เพราะมันเร็วมากนะครับอันนี้คือมองในมุมมองของประชาชนที่ว่าจะต้องเตรียมการเข้ามาของไอ้
ครับ
digital economy
ครับผมสารวรากรครับถ้าจะมองในแง่ของตัวสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์เราเองเราต้องเตรียมตัวหรือต้องเตรียมทำอะไรยังไงบ้างเพื่อจะก้าวไปถึงจุดนั้นให้ได้อาจารย์
ครับ ครับ ผมว่าอย่างแรกเนี่ยนะครับจะต้องทำให้เกิดการใช้ อินเทอร์เน็ตการใช้อิเล็กทรอนิกส์ในภาครัฐให้มากที่สุดนะครับประชาชนไม่จำเป็นต้องเอาหลักฐานต่างๆมามากมายเหมือนที่ดรศักดิ์พูดนะครับมาที่เดียวชัดจบได้เลยนะครับสามารถทำได้จริงๆถ้าเราสามารถเชื่อมโยงเครือข่ายถึงกันได้นะครับ
ครับ ครับ
อย่างที่สองก็คือว่าจะต้องทำให้คนเนี่ยเกิดความเชื่อถือศรัทธาในภาครัฐและภาครัฐเองศรัทธาในความปลอดภัยของข้อมูลด้วยว่าหน่วยงานของผมปล่อยไปแล้วเนี่ยข้อมูลมันจะปลอดภัยไม่มีใครทำหายไปนะ
ครับ
อันที่สามก็คือว่า สิ่งที่จะทำให้คนใช้ อินเทอร์เน็ตในภาครัฐอย่างยั่งยืนได้นั้นเนี่ยมันจะต้องทำให้เกิดประโยชน์แก่ชาตินะครับอย่างเช่นขณะนี้เนี่ยเราใช้อีเมลต่างประเทศกันนะครับเราใช้ไลน์ต่างประเทศกันอันนี้เนี่ยไม่ปลอดภัยสำหรับประเทศไทยเลยเพราะว่าเขาสามารถอ่านได้หมดนะครับแล้วก็ทุกคนที่สมัครเข้าไปอยู่ในไลน์หรือใช้อีเมลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยได้ยอมรับแล้วว่าทุกอย่างนั้นเนี่ยต้องเปิดเผยให้เขาได้
ครับ ครับ
ภาครัฐเนี่ยสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ก็พยายามที่จะมีเมลของภาครัฐเองนะครับแล้วก็จะมีไลน์ของภาครัฐเองด้วยนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์เพื่อความ
เพื่อความปลอดภัย
ใช่ครับเพื่อความปลอดภัย
ปลอดภัยครับ
อืม
หลายประเทศในโลกเขาไม่มีร่อนจ้อนแบบประเทศไทยหรอกครับไม่มีอีเมลที่เปิดเผยที่ส่งถึงกันหรือไลน์ส่งถึงกันได้เนี่ยแต่เขาจะมีเฉพาะของภาครัฐนะครับเพื่อความปลอดภัยครับ
ครับ อืม กำลังจะเรียนถามอาจารย์วรากรว่าถ้าถามว่าณปัจจุบันรัฐบาลเองนะครับรัฐบาลมีความพร้อมที่จะก้าวไปสู่ digital economy เต็มเต็มตัวเนี่ยตัวภาครัฐเองเราเราพร้อมขนาดไหนครับอาจารย์
ครับ ผมคิดว่าจริงๆพื้นฐานของการที่เป็น digital economy เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มี digital economy อยู่ค่อนข้างมากแล้วนะครับ
ครับ
เรามีโครงการเครือข่ายที่เชื่อมต่อเหมือนถนนทั้งประเทศนะครับให้คนใช้อินเทอร์เน็ตได้เข้าใจว่าหนึ่งในสามของอำเภอทั้งหมดของประเทศไทยในขณะนี้นะครับ
ครับ
และมันมีหลากหลายบริษัทเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นรัฐต้องเข้ามาประสานเพื่อทำให้เกิดถนนสายใหญ่นี้ซึ่งจะทำให้ใช้ประโยชน์ได้นะครับ
ครับ
กิจกรรมที่เรียกว่าเศรษฐกิจ economy เนี่ยหรือดิจิทัลเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วเช่นการซื้อขายกันทางอินเทอร์เน็ตนะครับการจองตั๋วภาพยนตร์การจองตั๋วหนังการดูโทรทัศน์ออนไลน์ดิจิทัลทีวีนะครับเรื่องของการใช้บริการของภาครัฐเรื่องของการใช้
อืมครับ
อินเทอร์เน็ตในการหย่อนใจนะครับในการอ่านในการส่งข้อความในการฟังเพลงมันมีอยู่แล้วมากมายแต่ว่ามันจะต้องมีมากกว่านี้สะดวกมากกว่านี้นะครับเพื่อว่าจะได้ไม่ต้องเสียต้นทุนมากในเวลาที่จะติดต่อถึงกันได้
ครับ อืม เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่า digital economy ก็แค่อีคอมเมิร์ซมันไม่ใช่
ไม่ใช่ครับมากกว่านั้นเยอะครับถูกต้องครับ
มันมากกว่านั้นเยอะแยะมากมายแต่ต้องเตรียมตัวก่อนก่อนจะไปถึงจุดนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
ผมว่าภาคประชาชนเนี่ยสำคัญมากต้องมีความเข้าใจนะครับจะต้องพยายาม
ครับ
ให้การศึกษาตัวเองว่า ไม่กลัวนะครับไม่กลัวคอมพิวเตอร์ไม่กลัวสมาร์ทโฟนนะครับเหมือนกับตู้เย็นนะครับเมื่อก่อนเราก็กลัวไอ้ไอ้เครื่องเล่น ดี วี ดีหรือเครื่องเล่นเทปเมื่อก่อนเราก็กลัวเหมือนกันแต่ปัจจุบันนี้มันเหมือนส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับตู้เย็นมันไม่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไปแล้ว
ครับ ครับ อืม ครับ
สมาร์ทโฟนก็ต้องไม่เป็นสิ่งที่น่ากลัวถ้าไม่กลัวสมาร์ทโฟนเมื่อไหร่นะครับอินเทอร์เน็ต
ครับ
digital economy เนี่ยจะเกิดได้เยอะมาก
ครับผมเมื่อสักครู่ดรศักดิ์พูดถึงเรื่องของความปลอดภัย security อยากให้ย้ำหน่อยเพราะว่าเราได้ยินได้ฟังข่าวคราวเรื่องของข้อมูลที่หลุดออกไปบ้างทั้งตั้งใจทั้งไม่ตั้งใจเราคิดว่าเรื่องนี้ทั้งภาครัฐเองและประชาชนควรต้องระมัดระวังตัวยังไงบ้างครับดร
ครับ อย่างที่ผมเรียนเนี่ย <coughs> เรื่องของตัวเองเนี่ยต้องเอาต้องสร้างภูมิคุ้มกัน
ครับ
นะครับ อย่างที่ผมเรียนเพราะมันมาเร็วมากนะครับเราก็จะตัดสินใจบางครั้งเอ๊ะเพื่อนเราส่งมาเราก็เข้าใจถูกเลยว่าเออน่าจะปลอดภัยไม่จำเป็นว่าจำเป็นต้องเสมอไปนั้นต้องต้องต้องเอ่อพิจารณาก่อนนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ทางสำนักงานรัฐบาลนี่กำลังจะผลักดันไปต่อยอดจากที่ทางอาจารย์วรากรได้กล่าวไว้คือเรื่องของสมาร์ทโฟน
ครับ
นะครับตัวเลขก็คงทราบว่าตอนนี้คนไทยใช้สมาร์ทโฟนประมาณเกือบ สามสิบล้านเครื่องนะครับ
อืมครับ
สิ่งที่เรา ผลักดันในปีที่ผ่านมาในปีนี้ที่จะทำให้มากขึ้นก็คือเรื่องของทำอย่างไรจะให้ข้อมูลหรือบริการของภาครัฐนี่นะนะมาอยู่บนมือถือประชาชนให้มากขึ้นแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือทำอย่างไรเราจะทำแอป mobile app เนี่ยนะฮะให้ตรงใจกับความต้องการประชาชนนะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มใหม่ของการทำเรื่องของ
ครับ
e-government ทั่วโลกคือเขาจะเอาประชาชนเป็นหลักนะครับ ตัวอย่างเช่น ผมว่าเดี๋ยวเดือนมีนานี้เราสามารถเสียภาษีบนสมาร์ทโฟนได้แล้ว
อ่า
นะครับเราสามารถเช็คเรื่องต่างๆได้บนสมาร์ทโฟนอันนี้บทบาทสำนักงานรัฐบาลนี่ก็คือก็ไปคุยกับหน่วยงานที่มีภารกิจในเรื่องของการให้บริการประชาชนตรงนี้ทำอย่างไรจะให้เขาเนี่ยยกระดับในเรื่องของการให้บริการประชาชนเนี่ยมีช่องทางเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
นะครับในการที่ทำให้เขาสะดวกขึ้นนะครับลดขั้นตอน หนึ่งในโครงการที่เรากำลัง คุยกับทาง ขอยกตัวอย่างก็คือทางโรงพยาบาลรามาก็คือเรื่องของประชาชนสามารถใช้สมาร์ทโฟนในการที่จะจองคิวการไปหาหมอได้
ครับ
ตอนนี้ก็กำลังคุยกับทางโรงพยาบาลรามานะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งของคำตอบที่ที่อาจารย์วรากรได้กล่าวไว้ว่าทำอย่างไร digital economy ทำให้ประชาชนลดต้นทุนไม่ต้องเสียเวลามารอหมอตั้งแต่ตีสี่ตีห้าแต่มาหาหมอในเวลาที่กำหนดได้เลยแน่นอนครับตรงนี้
อืม ครับ
เมื่อกี้ที่ทางคุณโสพลถามเพราะว่าจะต้องเปลี่ยนอะไร ขั้นตอนการปฏิบัติงานของภาครัฐต้องเปลี่ยนครับ เมื่อเทคโนโลยีเข้ามาแล้วเนี่ยคุณไม่เปลี่ยนขั้นตอนการปฏิบัติงานแบบเดิม ซึ่งเป็นระบบอาจจะพูดง่ายอนาล็อกเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นระบบดิจิทัลด้วยเหมือนกันเพราะตรงนี้เป็นอีกเรื่องที่ภาครัฐเองเนี่ยจำเป็นจะต้องเปลี่ยน แนวความคิดในการปฏิบัติการงานเมื่อเทคโนโลยีเข้ามาอย่างเต็มรูปแบบ
ครับผมด้วยเวลาที่จำกัดอาจารย์วรากรครับถ้าจะถามว่าประชาชนทั้งทุกกลุ่มที่จะได้รับผลกระทบจาก digital economy เขาควรต้องเตรียมตัวยังไงเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอย่างแรกต้องไม่กลัว
ครับ
ทำยังไงถึงจะก้าวเข้าสู่ digital economy โดยที่ทุกฝ่ายโดยเฉพาะประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดครับอาจารย์
ผมว่าเตรียมอกเตรียมใจครับคือเปิดว่าวิธีมองโลกกว้างขึ้นนะครับว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงเมื่อสมัยก่อน
เตรียมใจ ครับ
หกสิบเจ็ดสิบ ปีก่อนไม่มีตู้เย็นในบ้านเรานะครับแต่ตอนนี้มีตู้เย็นเราก็ต้องรู้ว่าจะทำไงกับตู้เย็นไม่ให้ถูกไฟดูดนะครับ
อืม ครับ
แล้วทำไงของไม่เสียในตู้เย็นเช่นกันนะครับถ้าเรามองโลกว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเราก็ต้องปรับตัวเองและเราก็ต้องมองว่ามันไม่ใช่อะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นอันตรายกับตัวเรานะครับแต่ว่าเราก็ต้องมีสติในการใช้นะครับและที่สำคัญเนี่ยไอการที่มีดิจิทัลเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อตัวเราด้วยอย่างกรณีของคอร์รัปชันเนี่ยสำคัญมากเลยในบางประเทศเนี่ยเขาจะเอาข้อมูลการใช้จ่ายของภาครัฐเนี่ยขึ้นเว็บหมดเลยประชาชนทุกคนเข้าไปดูได้หมดเลยนะครับว่า
ครับ ให้ตรวจได้หมด อืม
จังหวัดอบตที่ไหนองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นตรงไหนเนี่ยนะครับได้รับงบประมาณเท่าไหร่แล้วเขาก็จะจับตามองแล้วก็จะรายงานกันเอง
ครับ
อันนี้ก็ทำให้ประชาชนตื่นตัวนะครับแล้วก็สิทธิของคนการรับฟังความคิดเห็นของคนเนี่ยสามารถที่จะผ่านอินเทอร์เน็ตผ่าน
อืม
ไอ ที นะครับได้อย่างดี
ครับ
และการผลิตโดยภาครัฐเนี่ยก็คือบริการของภาครัฐเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของ จี ดี พี เช่นเดียวกันนะครับ
ครับซึ่งมันจะเราจะค่อยๆเห็นพัฒนาการของ
ใช่ครับ
digital economy มากขึ้นเรื่อยๆภายในปีนี้น่าจะเห็นความคืบหน้ามากขึ้นนะอาจารย์
ถูกต้องครับ อ๋อผมคิดว่ามีขณะนี้มีการพยายามจะออกกฎหมายนะครับเพื่อจะทำให้ประสานให้กลมกลืนและกลายเป็น digital economy มากขึ้นโดยใช้พื้นฐานที่มีอยู่แล้วแล้วก็เสริมเพิ่มเติมครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยนะครับได้ทราบแล้วว่าณปัจจุบันนโยบาย digital economy อยู่ตรงไหนคนไทยต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้างทั้งในแง่ของประชาชนคนธรรมดานักธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่รู้แล้วแต่ต้องก้าวไปพร้อมกันเพื่อลดต้นทุนที่ให้ได้มากที่สุดและมีความปลอดภัยมากที่สุดด้วยนะครับโอกาสหน้าเราจะกลับมาติดตามเรื่องราวเหล่านี้กันได้ใหม่วันนี้หมดเวลาของเดินหน้าประเทศไทยนะครับผมและทั้งสองท่านลาไปพร้อมกันสวัสดีครับ